ผสมกับรา
กับรา
พออยู่บนบกได้ไหมครับความชื้นทำให้รามาเกาะ
ราก็ช่วยหาความชื้นมาสาหร่ายก็เป็นตัวสังเคราะห์
ผสมกันกลายเป็นไลเคน
อันนี้คือสปอร์มันตกลงมาแล้วก็มันก็เตรียมตัวขึ้นใช่ไหม
ใช่ เนี่ยพวกนี้คือไลเคนมันจะมี3ชนิดอ่ะประเภทที่ว่าเหมือนเกาะแน่นคือลอกไม่ได้กับอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นแผ่น
ๆแล้วเราเหยียบไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพวกนี้อยู่ทนได้แล้วมันมีเพื่อเป็นแผ่นก็มี
เพราะว่ามันเป็นลา มันมีความเป็นลาอยู่
ช่วงนี้เขาจะอินนิดนึงอาไทยต้องบอกนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลัง มีความรัก มีผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบส่งรูปอาหารรูปดอกไม้รูปอะไรส่งให้สาวพ่อใหญ่พ่อแว่นจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้เป็นอย่างนี้ใช่
กว่าจะออก3 กิโลนั่น
เพื่อนๆสามารถดู EP อื่นๆนะครับของรายการ TAG เพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ
ดูโมโนแม็กซ์แบบจุใจในราคาไม่ถึง100 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True DTAC ดูได้ไม่อั้นเพียงเดือนละ 89 บาทโมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่ภาคไทย ครบทุกเรื่อง